สวัสดีค่ะ ไม่ได้เจอหน้ากันสนานขอต้อนรับสู่ช่อง mine สะใภ้ตุรกีนะคะ เดี๋ยววันนี้มาทำเค้กไข่ไต้หวันกันค่ะ เกิดอยากทาน อากาศหนาวๆกับกาแฟอุ่นๆนะคะ วันนี้เราทำเป็นสูตรเบสิกก่อนนะคะ แล้วถ้าเราทำกันได้ คือสิ่งสำคัญคือการอบ ถ้าเราทำกันได้ เดี๋ยวเราค่อยขยับขึ้นไปเป็นชีสเค้กไข่ เราจะแยกนะคะ ไข่แดงไข่ขาว ไข่เบอร์สอง อุณหภูมิห้อง หก ฟองค่ะ ส่วนผสมแรกนะคะ จะมีนมค่ะ นมรสจืดธรรมดาเนี่ยแหละค่ะ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ใส่ลงไป แล้วก็จะมีเนยจืดนะคะ เนยจืดเนี่ยประมาณ เก้าสิบห้า กรัม เราจะเอาไปตั้งไฟค่ะ ตั้งไฟแค่เนยเขาละลายเท่านั้นเอง ตัวนี้คือเนยนะคะ กับนมที่เราละลายมาเสร็จเรียบร้อย เขาก็ยังอุ่นๆ มีฟองขึ้นอยู่เลยค่ะ ซึ่งเราจะใส่ไปตอนนี้เลย ใส่ไปแบบนี้เลยนะคะ เราจะค่อยๆเทใส่ลงไปนะคะ แล้วเราก็จะคนไข่ไปด้วยแบบนี้ เร็วๆ วานิลาค่ะ ใครมีวานิลาน้ำนะคะ ใส่ลงไป ใครมีวานิลาผงก็ใส่ลงไป แป้ง จะเป็นแป้งเค้กหรือแป้งสาลีอเนกประสงค์ก็ได้ ส่วนตัวมีนาใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์หนึ่งถ้วยตวงนะคะ แล้วเราก็จะคนแบบนี้ เดี๋ยวเราจะเอาเค้กส่วนนี้ค่ะ พักเอาไว้ ไข่ขาวหกฟอง จะเอามาตีให้เป็นฟองหยาบก่อน ตอนนี้นะคะ เราอุ่นเตาอบแล้วนะ ที่ไฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศานะคะ ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลม ตีให้เป็นฟองหยาบๆนะหลังจากที่เป็นฟองหยาบแล้วนะคะ บีบมะนาว น้ำมะนาวลงไปค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนชา หรือใส่ครีมออฟทาท่าลงไปก็ได้ หนึ่งช้อนชา ตีต่อ และค่อยๆทยอยใส่น้ำตาลลงไปค่ะ น้ำตาลทรายเนี่ยแหละค่ะ ครึ่งถ้วยตวง เดี๋ยวเราตีแค่ให้เขาตั้งยอดแค่นี้เองค่ะ แค่นี้นะ เสร็จแล้วเราก็ค่อยๆเทไข่เราเนี่ยแหละค่ะ ใส่ลงไป นี่ค่อยๆเทนะคะ ใส่ลงไป นิดนึงก่อน แล้วเราก็คน ค่อยๆคนนะ คนแบบนี้นะ โอเคค่ะ คือให้เค้กเขาเข้ากันอะ ไม่งั้นเดี๋ยวเค้กเขาเป็นไตนะคะ ใครที่อบแล้วเค้กเป็นไตก็มีสาเหตุมาจากการคนเค้กไม่เข้ากัน นี่เขาจะได้เนื้อแบบนี้นะ อ่ะ เสร็จแล้วค่ะ เราอุ่นเตาอบไว้แล้วนะคะ ไฟหนึ่งร้อยห้าสิบองศา ไฟบนล่างนะคะ ไม่เปิดพัดลมก่อนล่วงหน้าก่อนแล้วห้านาทีนะ อย่าลืมนะ พิมพ์ค่ะ พิมพ์มีนาใช้ ยี่สิบ เซน คูณ ยี่สิบ เซน และกุกระดาษไขด้วย ไม่ทาน้ำมันนะ ห้ามทาอะไรเลย เพราะว่าเวลาอบเนี่ย เขาจะใช้ความติดอะค่ะ ไต่ขึ้นมา ไต่เค้กขึ้นมานะ เดี๋ยวเราจะเท เราจะเทลงไปแบบนี้ค่ะ เอาแบบนี้นะ แล้วก็จะอบแบบรองน้ำนะคะ เคาะก่อน น่าจะออกมาไม่เนียนด้วยซ้ำอันเนี้ย เพราะว่ามีนาขี้เกียจไล่ฟองอากาศ มันจะมีเทคนิคในการไล่ฟองอากาศอะนะ ไม่ไล่แหละ เอาแค่นี้ละค่ะ ง่ายๆ น้ำร้อนนะคะ เนี่ยค่ะ น้ำที่เราต้มแล้วค่ะ ต้มเดือดอะค่ะ แล้วก็เอามาใส่ เราจะใส่ไปประมาณหนึ่งเซน อบที่ไฟหนึ่งร้อยห้าสิบองศานะคะ ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลม อบยาวไปค่ะ จนเค้กอะเขาไต่ขึ้นมา อบนะคะ หกสิบ นาที หลังจากนั้นอย่าเพิ่งเอาออกจากเตานะ คาไว้ในเตาค่ะ จนเค้กเขาอุ่นๆ เราก็จะได้แบบนี้ ประมาณนี้ละค่ะ ก็คือตามนั่นแหละ นี่ค่ะ ยืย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 เดี๋ยวตัดนะคะ